เซเลบชายกับเครื่องสำอาง แฮร์รี่ สไตล์ เตรียมเปิดตัว พลีสซิง แบรนด์เครื่องสำอางของตัวเอง ในปลายเดือนพฤศจิกายน โดยเน้นที่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณและเล็บ รวมทั้งน้ำหอมแบบครบไลน์เครื่องสำอาง นอกจากแฮร์รี่ สไตล์แล้ว เซเลบชายที่หันมาออกแบบผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางก็มีอยู่ไม่น้อย ตั้งแต่ ดีเจ คาเลด ที่เพิ่งออก Best Well ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสำหรับผู้ชายที่มีส่วนผสมของกัญชา และปีที่แล้ว ฟาร์เรลล์ วิลเลียมส์ แรปเปอร์ชื่อดัง เปิดตัวผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของตัวเอง The Human Race โดยเน้นที่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า เป็นการร่วมงานกับแพทย์ผิวหนังในนิวยอร์ก แมชชีนกัน เคลลี ที่เดทอยู่กับเมแกน ฟ็อกซ์ด้วยความคลั่งไคล้ The Nightmare Before Christmas และชอบสีชมพู แรปเปอร์หนุ่มออกแบรนด์แต่งเล็บ Unrich Brand Lab สำหรับหญิงและชาย เพื่อที่เขาจะได้มีสีทาเล็บได้ดังใจ โดยเฉพาะสีขาวกับสีดำ ที่สามารถนำมาเป็นลูกเล่นได้มากมาย